ค่ะวันนี้มาพบกับช่องแมวเหมียวแมวเหมียวนะคะวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox เช่นเดิมนะคะวันนี้ลงประมาณเที่ยงเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะไปเล่น map ไหนดีนะ เรายังไม่ได้เลือก map เลย เราขอเลือก map สักนิดหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ map นี้นะคะเป็น map Pop It กระโดดออฟอย่าง obby นะคะไปเล่นกันเลยค่ะโย่ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะอาจบักนิดนึงนะคะ มาแล้วค่ะนี่ค่ะเปลี่ยนทรงผมใหม่ นี่นะคะ อุ้ยทำไม Pop It ด้วยนะคะมี Pop It อุ้ย นี่ เพื่อนได้ออกคลิปนะไปดูช่องเราด้วยอุ้ยคนนี้เรา ไปกันเลยค่ะ โอ้โห เราจะถือ Pop It ไปด้วยนะคะดีอยู่ตรงนี้ ไปเลยค่ะโอ้ โอ้ ไปกันเลยค่ะ โอ้ มีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีม่วงสีเหลืองค่ะ แล้วก็จะกระโดดซ้ำๆไปนะคะนี่ ขุกขักขุกขัก จะไปถึงแล้วเย้ save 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 นะคะ อุ๊ยอันเนี้ยน่าเล่นจังอุ๊ย ป๊อปเฮ้ยมันป๊อปได้ด้วยค่ะทุกคนเราจะป๊อปทุกสีเลยนะคะ นี่ป๊อปสีด้วยอ้าว ขี้เกียจป๊อปไปกันเลยค่ะ โย่อ้าว เฮ้ยท้องฟ้าสวยอ้าวเริ่มใหม่อ๋อไม่ใช่ อ๋อบั๊กค่ะมันบั๊กค่ะ ค่ะ หนึ่งสองสามโอ้ save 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 ค่ะ เลยค่ะ โอ้ แล้วก็จะกระโดดไปรัวๆเลยนะคะอ้าว รอมันค่ะเดี๋ยวมันจะไปอ๋อนี่ไง เล่นแบบนี้ต่อแล้วก็จะไปเล่นแบบอื่นกันนะคะ หล่นอีกแล้วอ่ะ อะไร เอามาแล้ว นี่ถือ Pop It เป็นกำลังใจให้เรา โอ้ ป้าบ โอ้ป๊บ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  ถึงแล้ว อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ เคยเห็นค่ะแต่ไม่รู้จักชื่อเคยเล่นด้วยแต่ว่าไม่รู้จักชื่อ ดี save save ดีกระโดด อันนี้ใครๆก็รู้จักค่ะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ทำไมมันโผล่ด่านนี้ตลอดเลยอะ อะไรเนี่ยด่านมันก็ไม่เห็นยากนะแต่ว่าเราตก ก็ได้แล้วเซฟเซฟเซฟ อุ้ยอันนี้เราจะกระโดดทุกอันเลยนะคะดี ดี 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 ดีดีสนุกอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย หล่น ดีค่ะ ดี ปุ๊บปุ๊บเย่ ไปเลยค่ะอุ้ยลูกบอลมาได้ไงเนี่ย อุ้ยป๊อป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  ปุ๊บ ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อปเอาอะไรกันแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบตก บันได บันได เฮ้ยทำไมมันไกลจังอะ อึ๊บ โหแค่เดินก็ได้แล้วเลย สไลเดอร์ อุ้ย สไลเดอร์ก็ไม่ถึงแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะเมื่อกี้ไปไม่บอกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่บอกหรือไม่อยากบอกจริงๆบอกกันนะคะเราไปปัสสาวะมากันนะคะ ปวดฉี่ว่าก็เลยไปห้องน้ำนะคะ โอ้ โอ้ โอ้เยอะจังเลย อันนี้เราเคยเล่นแล้วนะคะเหมือนเคยเล่นทุกอันเลยอะเราเคยเล่นแล้วจริงๆนะคะ เพื่อน ออกคลิปกับเราหน่อยสิ นี่นะคะใครเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าคนนี้มาเห็นช่องเรานะคะเราก็อันนี้นะคะ แล้วก็ยินดีด้วย <laughs> โอ้ว้าย <laughs> กระโดดกระโดดกระโดด อีกแล้ว ไปเลยค่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ ว้าไปเฉยเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เกือบตกแล้ว นี้มันเดินได้ทุกเส้นนะคะ ตอนนั้นเราใช้ความขี้โกงอย่างนี้ค่ะ นี่ <laughs> คืออะไรไข่ไดโนเสาร์ล่ะ เหมือนไข่ไดโนเสาร์จริงๆแหละ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ อุ้ยไม่ต้องกระโดดค่ะเดินเลย อันนี้ตอนแรกเราคิดว่าที่ม้วนผมนะคะแต่ไม่ใช่คืออะไรไม่รู้ค่ะ เคยเห็นค่ะแต่ไม่รู้จักชื่อไม่เคยเล่นด้วย เฮ้ยเฮ้ย ตกแล้ว เฮ้ยเพื่อนดัน เฮ้ยเพื่อน ขี้โกงนี่หว่าเราอะ ดันอีก ได้เดี๋ยวเราจะกวนให้นะคะ อุ้ยเกือบตกแล้ว แล้วก็จะ เอาดี แล้วก็ อันนี้นะคะ อ้าว